ทำอะไรเนี่ยยัง ฮะ มาคุยด้วยเหรอ ฮะ ต้องมาอยู่ด้วยตลอดเลยเหรอ หรือขอกิน ขอกิน อ๋อ ขอกินทั้งวันเลยนะเราเนี่ย ไม่ ไปหาเลี้ยงตัวเองบ้างปะ เออ เออ รู้แล้ว รู้แล้วว่าขออ่ะ คอยก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน บอกให้นั่งก่อน เออ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งคอยก่อนได้ไหม มีตังค์เปล่า มีตังค์มาซื้อเปล่า ฮะ มีตังค์มาซื้อเปล่า อ่ะขอได้ขอไง ทำไง ขอ ขอ ขอดิ เร็วๆ ขอก่อน ขอ ขอยัง ขอไปแล้วไม่ขออีกแล้วเหรอ อ่ะตามใจ